สบายดีทุกคนทั้งช่อง บ่าว รอน channel หรือทั้ง Facebook สอนสวรรค์สิงห์คำ ทายสบายดีสุขสกุลวันนี้เอาต้นนี้มาฝากพี่น้องมาให้เบิ่งนำกัน ต้นลำทูน งามงามทุกคนเลยฮะ ต้นลำทูนต้นลำทูนบ่แม่นบอนเด้อบ่แม่นต้นบอนได้พี่น้องเอ้ย ฮะ งามคักพี่น้องเขาใส่สัตว์ใส่สัตว์ว่าใส่ไอ้มูลสัตว์ มูลสัตว์ก็คือขี้ไก่นั่นแหละทุกคน นี่น้ำอยู่บนใบบัวเพิ่นว่า <laughs> ใบบอนแหม ฮะ น้ำค้างพี่น้องน้ำค้าง หมอกลงแห้งเมื่อคืนนี่ น้ำค้างบ่หรือว่าน้ำมันฝนตกแล้วมันค้าง <laughs> ใบกำลังงามทุกคนเขียวคักกะลีนะ ต้นลำทูนพี่น้องเอ้ยคันบ่รักษาพันธุ์มันไว้มันก็สิดับได้พี่น้อง ปลูกไว้ อยู่ใน สวนครัวพี่น้องเอ้ย กินกับส้มตำกินกับตำบักหุ่งเพิ่นว่าแซ่บคือหยังนะ ผักสวนครัวเขาก็หลายอย่างหลายแนวอยู่ได้แหละ มีทั้งพริกมีทั้งตะไคร้ หัวสิงไคหมักพริกพี่น้องเหมือนกัน คักอีหลีได้พี่น้องเอ้ย ปลูกพอบ่ได้ซื้อเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยบางทีก็ได้ถุงน้อยๆนึงก็10 บาท20 บาท เฮาปลูกเองเฮาก็บ่ได้ซื้อว่าซั่นซะทุกคน ดกดกพุ่นนะ ต้นมันล่ม มันบวมน้ำนี่แหละมันเลยล่ม นี่กว่า ปูกองไปน้ำฟืนพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ มาเก็บก็ต้องได้ปืดเอาพุ่นแล้วนี่พุ่นนะ พุ่นนะมีแต่หมากใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย หมากใหญ่ๆ กัดปวดหรอกกับลาบ มันปีกล้อเพิ่นว่า คือเหี่ยวคือหักอันนี้เป็นหยังอันนี้ ปีกล้อบางปีกล้อ งามคักท่านผู้ชม มุมนี้ก็มีผัก โหระพา โหระพาโหระพา ดอกแก่ๆมันเขาก็ลูดไปตาก ตากแห้งหรือว่าลูดหว่านลงแถวนี้มันก็เกิดใหม่ ต้นโหระพากับกะเพราสิยิงกันบ่ เนี่ยมุมนี่ก็มีทุกคน มุมนี่ก็มี คักหลายพี่น้องเอ้ยคักหลาย เดี๋ยวใส่ไม้อันนี้ก่อน ใส่ไม้ไอ้ เซลฟี่ก่อน โอเค โอ้ยเห็นเงาตัวเองเห็นรูปตัวเอง มันแดดส่องพี่น้องนี่มะฮุ่งอันนี้มะฮุ่งป้อมเตี้ยๆนึงไง ฮุ่งป้อมมะฮุ่งป้อม มะฮุ่งป้อมมะฮุ่งยาว เป็นยังไงอันนี้ ปิดออกซะเนี่ยมาคลอคลอเนี่ย เป็นอย่างว่ายอดมันคือเป็นแนวนี้วะ เป็น คือยอดที่สุดแนวนี้ เป็นจังไดวะ บวมน้ำบ่เป็นแนวนี้วะ กอไผ่อันนี้ กอไผ่นะกอไผ่แรงเลยนะปลูกคือกายไปก่อนฮะ แต่กอบางใหญ่เลยป่ะนะ น้ำกระท่วมพี่น้องเอ้ยน้ำมันบ่ลงอยู่เนี่ย มันบ่มีหม่องระบาย ก็เลยเต็มท่วมเลย นะ น้ำขึ้นมาจน เข้ามาฮอดใน หลังเรา <coughs> โอ้ เหนียวคอเหนียวคางยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย ต้นนี้กำลังงามนี่นะ กำลังงามคือกันต้นนี้ก็ได้ สองเงาสามเงา ต้นลำทูนนั่นแหละ เพราะว่าเขาย้ายขึ้นมาแต่ผู้น้ำมันท่วม ย้ายขึ้นมาปลูกหม่องมันสีสูงๆเนี่ย ก็สิบ่ท่วมดอกบาด ปลูกหยังก็งามพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราบ่อยากใส่ฝุ่นใส่หยังนะ เราบ่อยากใส่ฝุ่นเคมี ใส่ฝุ่นครอกนี่ก็สุดยอดแล้วทุกคนเลย ฝุ่นครอกฝุ่นครอก เนี่ยกอหนึ่งก็สิติดบัดนี้ กอหนึ่งแล้ว โอเค ถ่ายเอาแต่กล้องข้างหลังกล้องหน้าตัวเองผมบ่ถ่ายไปจะว่าซะเนาะ โอ้ย เอาอัน ฝุ่นไปใส่เงามะละกอก่อน มันจะกินมีฝุ่นกินนะ ฝุ่นไปใส่ก่อน ที่ ย้อนใส่ทุกคนย้อนใส่ ใส่ห่างๆ ใส่บริเวณปลายยอดมัน ใบมันทางออก ใส่ใกล้เงาไรก็ได้ แต่มันเปื่อย นี่ ใส่จักน้อยใส่หลายๆก็บ่ได้อย่ามันเปื่อย แต่มันเปื่อยมันเข้ม นี่ดิ ใส่จักพอประมาณ ใส่หลายๆก็เข้ม งามเบิ่งนำกันทุกคนเนี่ย กองไว้ฮะ เทกองไว้ จนเปื่อยจนนั่นเพราะน้ำมันก็ขึ้นมาแน่ น้ำขึ้นมาโหลด คือสิติดเลยแหละนี่ ออกแหนงเลย มาปลูก ไว้อีกกอหนึ่งนี่จากนั้นก็เป็นกอนะ นี่นะ คือสิติดเลยเป็นแหนงเลยเพราะว่าปลูกแรกๆก็แบบนี้แหละกอนี่ก็ได้ลำเดียวท่านเอามาปลูกเงาเดียวนี่ นะ ขยายพันธุ์ข้าวเดียวเท่านั้น พอได้แกง กอบักใหญ่หนึ่งทุกคนเลย นี่เด้ โอ้ ปลูก พูดนะโอ้ โอ้ พูดนะ ขึ้นเหี่ยวเลย ฮะ ปลูกง่ายหน่อไม้ไผ่อันนี้ หน่อไผ่เลี้ยงน้องหรือว่าหน่อไม้เลี้ยง อันน่ะ ปลูกง่ายทุกคนเลย ยามมื้อเช้าก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยยัง ฟังจากการจากงานจากเวียกหลักๆก็เฮาก็ มา เบิ่งสวนหย่อมสวนครัวเฮานี่แหละ โอเคบ้านทุกคนได้ไปก่อน เมื่อหากินกาแฟก่อนแดดออกแดดเงียตาเลย กินกาแฟอุ่นท้องก่อน โอ้เน็ตเงียตา <coughs> นี่เครื่องของเครื่องไฟ อันนี้ของเครื่องจีน ขามป้อมลงไปเลยบ่ ขามป้อม มะขามป้อม มะขามป้อม โอ้ย อยู่สูงๆ เอาบ่ถึง มีบ่หมากมันหล่นลงเถิง ขามป้อม ขามป้อมทุกคน สองสามต้น ต้นนี้ใหญ่ ขามป้อมกันเลย เสียงนกฮ้อง ง้าวง้าวยามเช้า ฝาดขม เอาขมๆ ฝาดๆ จังหน่อยจึงพอกินอยู่ กินแก้เจ็บคอแก้เสลด โอ้ย โอเคก่อนเด้อทุกคนเด้อ บัดขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนบัด อ้าว สุดท้ายด้วยมุมมันนี่กกอันนี้ กกสนกกหยังเขาปลูก โอเคก่อนเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย